Lamphun นายชาตรี กิตติธนดิต กล่าวเปิดงานจัดกิจกรรม ยกระดับคุณภาพชีวิตอาหารชาวอุโมงค์ จังหวัดลำพูน ฉลอง 100 ปี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาส ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผู้จัดการตลาดสาขาลำพูนนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนตลอดจนถึงท่านผู้มี ท่านสันติพรยิ้มละไม ท่านมีราชการที่ต้องเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะครับ อย่างที่ ผักทุกชนิดที่ว่าเป็นผักอินทรีย์นะครับ แล้วก็ จะร่วมกัน บริหารองค์ความรู้ นะครับ แล้วก็ร่วมกัน
นะคะท่านรองภานุพลน่ารักมากนะคะ จะลั่นฆ้องท่านละสามครั้งค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะ อีกสามครั้งค่ะเป็นท่านภานุพลรัตนกาญจนภัทรท่านรองประธานกรรมการองค์การตลาดค่ะ ค่ะนะคะและหลังจากนั้นจะเป็นท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนท่านรองวิชัยค่ะ ค่ะนะคะการเปิดงานนะคะเริ่มต้นในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของไลฟ์สดนะคะทาง Facebook Live ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ทาง FM ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องคนลำพูนรวมถึงพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะคะ